เมื่อไปปลายมาคนก็ก็อาการจะเป็นอย่างเงี้ย นางจะแบบมีความสุขขึ้นมาทันทียิ้มมีความสุขทุกคน เออใดๆ เราก็มีความสุขด้วย อะไรก็แล้วแต่ค่ะ ลูกร้องไปบนเอ่อบนรถแห่ลูกก็ร้องไป ลูกชายสุดที่รักร้องไปลูก เสียงในหัวอย่ามานะ ลูกสาวก็ร้องไป พ่อก็เต้นสิจ้าพ่อสมจิต เออ ลูกร้องพ่อเต้นจ้า พ่อมีความสุขไปไปก็แซวพ่อนะ น่ารักมากทุกคนชอบเบิ้ลที่สุดอะงานเนี้ย เบิ้ลนี่คือแบบ เอ็ม วี พี สุดค่ะ เอาไปเลย number one อวยแบบว่า รู้ว่า เอฟ ซี ชอบยังไงอะเบิ้ลก็จี้ไปเลยสิจ้าเอาสิ น่ารักมาก ลูกร้องพ่อเต้นจ้างานนี้
เกี้ยวเกี้ยวเฮ้ยเกี้ยว มามาเฮ้ยเอาเชิญ เชิญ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 ไป อาจารย์อาจารย์ไป ลายวันที่ที่ทีกูฟ้านางจับดอกจิวใช่พอถือดอกไม้ละบ้าไอ้สุยังเก็บเปิดกันละเฮานางคุยกันแต่ว่าตละบานเพลงเองรักนางจับได้หรือว่าลืมแล้วนอสาธุเดือขึ้นพระวันตัดแต่ไทยหัวใจที่มอบให้นางหัวใจและที่มอบให้นางหัวใจที่มอบให้นางหัวใจและที่มอบให้นางหัวใจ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 ใจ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  หัวใจที่มอบให้นางกุหลาบสีแดงมาละมาเลนไทยน้องจิตของพี่สบายน้องจิตของพี่สบายที่เป็นกระต่ายไม้ฉันก็ยอมซองมาได้สิล้นเพื่อได้สิล้นละจอมจากบนฟ้ากระต่ายยังปรารถนากระต่ายยังปรารถนามาในจันทราจะหล่นลงพื้นดิน ไม่สิ้นชีวิตขอคอยต่อไปเอ้า แม้มันจะไม่ไม่สิ้นความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันไหนก็ช่างเจ้าโอ้ยกลัวหิวเขาเลย
ตอนนี้ หิวข้าวมากครับ
หิวเขาข้างกันละ มารับไฟใต้มารับไฟใต้เนาะ ขึ้นมาบาลขึ้นสั้นบนเก่าขนิดหนักจัดคือเจ้าอย่ารอให้ขึ้นพ่อคนส่งแต่นางให้ขึ้นพ่อคนส่งแต่นางขันจะมากเหมือนใจส่งคืนเดินน้อง ให้ส่งคืนเดินนางน้อง
วัยรุ่นนะฮะวัยรุ่นนะฮะเดี๋ยวมันเฝ้าตีกันเด้อ
พอกูพอกูเองพอกูเอง
โอ้เดี๋ยว
พอผมเองพอผมเอง ไปทางไหนตัวไปทางไหนตัว เอาอย่างงี้เอาไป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 สามชาไปสามชาสามสิบชนน้องยังไปสนะ มึงได้อยู่เอาเลย สามชา
เอา
เชิญ
สามช้าปาช้า
เชิญ ภาษาอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาแปดสิบ น้องอายุสามสิบสามสิบ
ทำไมยังสวย
ยังถึงยังตึงตึงตัง
น้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอาโม ยิ้มยังหวานซะด้วยฟ้าป่วยยังมองตาแป๋ว โชคไรจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋วแจ๋วซะจนน่า
โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันนะน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอนเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อยน้องสิบเจ็ดตัวแม่แก้มสองหยิบอาสามสิบดูสิอย่างสวยเอาเชิญ
โอ้โห วัยรุ่นหน้าห้านเมื่อกี้ขอที่โขงนะเข้ามา แต่ไม่เล่น
ไปไปมา
โชคไรจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว
อายุเท่าไหร่
ห้าสิบยังแจ๋ว
ว้าว
แจ๋วซะจนน่า
โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันนะน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอนชุดสิบแปดสิบ อันโทแม่แก้มสองหยิบสามสิบดูสิอย่างสวย แม่งกูสงสารรองเท้ากูมากตอนนี้
เอ้ยได้อยู่
ว้าว เอาเอาทำไมไม่แต่งงานกันสาวๆจ๋า
แจกเลยแจกเลยแจก
ทำไมน้องไม่แต่งงาน จะอยู่อีกนานเท่าไหร่ จะคอยความโสดความเศร้าให้หนาวใจจะคอยใครเล่าหนา บัดเดียวก็แก้เกิดกา มันเรือขึ้นคาดคอยท่า ใครจะมาเมียมองและไม้ตาในใบชลายอดยาน อาแต่งงาน
เจอน้องอย่ามัวแต่มองข้ามตาเดี๋ยวตายไปยมพระบาลไม่สงสารอดถึงสวรรค์เลยเนาะ
ทำไม เอฟ ซี ไม่มีผัว
ทำไมเนี่ย
หรือน้องต้องการน้องปลายคนหล่อ อารมณ์ร่างปลายเบิ้ล มาเถิดน้อง
มาแต่งงาน
มาแต่งงานกันเชิญเอาวันผ่านเดียววันผ่านมา
หน้าเวทีเสียงมาหนึ่งที
ว้าว
แต่งงานเถอะน้องอย่ามัวแต่มองข้าม เดี๋ยวตายไปยมพระบาลไม่สงสารอดถึงสวรรค์เลยเนาะ
ทำไม เอฟ ซี ไม่มีผัว ในใครรักน้องปายคนหล่อ
เออ
อารมณ์ร่างอยากไป
เออเออเออ
น่ารัก มาแต่งงานกัน